สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้าที่ เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิ รอบเช้าและการรอบบ่ายจากวันที่สิบสองเดือนสามเดือนมีนาคมเนาะจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันอังคารจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้ะ อ่ะก่อนสิไปรับชม นิเคอิมื้อนี้เนาะจ้ะก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของมื้อวานกันก่อนจ้ะวันจันทร์ วันที่สิบเอ็ดให้ตัวใดไปแบบใดไปสิได้เข้าใจกันจ้า สำหรับนิเคอิจ้ะ วันจันทร์รอบเช้าเด่นไปที่แปดกับเจ็ดวิ่งรูด สำหรับรอบเช้าของเฮาจะแปดสอง แปดสองนี่คือเขานีวีจะรอบเช้าอ่าผู้ใดสินำไปเป็นแนวทางของนีวีก็ยินดีอีกรอบหนึ่งจะแปดสองแต่จำบ่ได้เด้อจ้าว่าตัว มาตรงๆหรือตัวกลับอ่ะแต่จำได้แค่ว่าแปดสองเนาะจ้าตัวเน้นเต็มๆจ้ะสำหรับนีวีจ้าสำหรับนิเคอิรอบปกติของเฮาจะรอบเช้า บนออกสี่หนึ่งศูนย์พลาดไปจ้ะสำหรับบนสองตัวล่างรอบรอบเช้าจะแปดสี่จับคู่เข้ากันไปตรงตรงจะแปดสี่ โอ้โหตัวเน้นเต็มเต็มจ้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮามาจ้า ฮะ เมื่อนี้จับดักถูกทางสำหรับรอบเช้าของเฮากับรอบบ่ายของเฮาก็มีแปดสี่แปด สี่แปดก็คือตัวเน้นเต็มเต็มสำหรับ รอบบ่ายเนาะ สำหรับรอบเช้าของเฮาจะตรงตรงแปดสี่เน้นเน้นเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาสำหรับรอบบ่ายจะห้ากับสี่ วิ่งรูด ผลจากศูนย์สี่เก้าอ่าสี่เก้าจับคู่เข้ากันไปตรงตรงตัวละพี่น้องสี่เก้าจะโอ้โหขาดศูนย์ตัวเดียว หานำศูนย์มาใส่นี่ถือว่า สามตัวตรงเนาะจ้ะสามตัวตรงรอบบ่ายเด่นสี่วิ่งรูดสี่ มาจ้า สำหรับรอบบ่ายสองตัวล่างจะสี่ห้าสี่ห้ากระจับคู่เข้ากันไปตรงๆโอ้โห สำหรับนิเคอิมือนี่ฟุกจ้าอันนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่าฟังเด้อจ้านี่คือเขาเอิ้นว่าฟุกเนาะจ้าเข้าเต็มๆทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายสามคู่เต็มๆตรงๆเนาะจ้าแต่ว่า รอบบ่ายแอดจอยเน้นพี่ตัวเนาะเน้นให้สี่แปดกับสี่สาม เลขพี่น้องเข้ามาสี่ห้า สี่เน้นสี่แปดเขาก็มาสี่เก้าอ่า โอเคจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิเข่าตัวใดแบบใดยินดีกับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามยินดีกับคนที่นำแนวทางไปเป็นแนวอ่าไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นำแนวทางของแอดจอยไปเป็นแนวทางเนาะอ่ะไปเสี่ยงโชคกันเนาะจ้ะก็ ยินดีด้วยจ้าเขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะ โอ้โหมื้อนี้ ฟุกเนาะจ้ะสำหรับนิเคอิของเฮาจ้ะฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับนิเคอิของวันที่สิบสอง เปิดมา อาทิตย์แรกเนาะจ้ะก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียววันจันทร์เริ่มต้นของเดือน อ่าของอาทิตย์แรกเนาะอ่ามื้อนี้วันที่สิบสองแนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้ะอาจารย์ได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจจังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบบ่ถูกใจอันนี้คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะไอ้ตัวก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจะมีเขาไม่รูดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้ให้ไปที่หกกับห้าวิ่งลูด จับคู่หกมี หกแปด หกเก้า หกสี่ หกหนึ่ง ตามด้วยหกศูนย์ หามีหาหนึ่ง เมื่อวานนี่คือสี่ไหลเนาะจะตั้งแต่รอบเช้ายันรอบบ่ายเลยเนาะจ้ะทั้งสี่ห้าสี่เก้าสี่แปดโอ้โห ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าหก ตามด้วยห้าสี่อ่าห้าหกห้าสี่เมื่อวานนี่ออกไปแล้วถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมก็คือตามได้จ้า สำหรับรอบบ่ายหนึ่ง ศูนย์วิ่งลูดจ้าจับคู่หนึ่งมีหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งหก สำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ตามด้วยศูนย์หนึ่ง อ่า สำหรับศูนย์หกหกศูนย์อยู่รอบรอบเช้าถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคือกันเนาะสำหรับรอบบ่ายขอเน้นไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หนึ่ หนึ่งแปด หนึ่งห้า ห้าหก ห้าเก้า หกแปด หกสี่ แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มื้อนี้มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆคือจังมื้อวานนี้ละกันจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแอจอยก็มีให้หลากหลายแนวทางอย่าบ่สิเป็นลาวพัฒนาฮานอย รัฐบาลไทยแนวทางลาวสตาร์จ้าแนวทางสายหุ้นก็สิมีหุ้นนิเคอิหุ้นฮั่งเส็งจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า